สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Talk with the President ค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉันฟ้าใสชนชนกบุญนนท์และอีกหนึ่งท่านค่ะ ศาสตราจารย์ดรสมบัติธำรงธัญวงศ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของนโยบายต่างๆ ค่ะในมหาวิทยาลัย เริ่มต้นศักราชนี้กันในเรื่องของการดูแลนักศึกษาค่ะ เพราะว่ามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เราเพิ่งจะเปิดภาคการศึกษาไปหมาดๆเลยค่ะ เมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ มาร่วมพูดคุยไปพร้อม ๆ กันเลยค่ะ อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณฟ้าใสสวัสดีท่านผู้ชมครับ
อาจารย์คะ ค่ะ ในเรื่องของการเปิดภาคการศึกษาค่ะอาจารย์คะบรรยากาศเป็นไงบ้างคะ
ครับมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เนี่ยก็ตัดสินใจนะฮะ
ค่ะ
ว่าจะเปิดเรียนโดยให้นักศึกษาเนี่ยเข้ามาเรียนในชั้นเรียนเลย
ค่ะ
ซึ่ง ภายใต้สถานการณ์ แพร่ระบาดของ ไวรัสโควิด -19 เนี่ยนะครับก็
โคโรนา ค่ะ
มหาวิทยาลัยหลายแห่งนะครับก็ตัดสินใจ สอนออนไลน์กัน
ค่ะ
บางแห่งก็ 100% เลย นักศึกษาก็เรียนกันอยู่ที่บ้าน บางแห่งก็ผสมผสมกัน
ค่ะ
นะเพราะว่า ถ้าจะให้เรียน ให้นักศึกษามาเรียนทั้งหมดเนี่ย แล้วก็จะต้อง ให้ความสำคัญกับการจัดห้องเรียนแบบเว้นระยะเนี่ยก็ ยากลำบากมากเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่า ห้องเรียนไม่ได้เตรียมไว้เผื่อแบบนั้นนะครับสำหรับมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เนี่ยเราก็ได้ประเมินสถานการณ์ดูแล้วล่ะว่า ตอนที่เราสอน ออนไลน์นะเทอม3 ปีการศึกษา 2562 เนี่ยครึ่งเทอมเนี่ย ก็ปรากฏว่ามีนักศึกษา เรียกร้องว่าอยากจะมาเรียนในห้องเรียนมากกว่า
ค่ะ
นะโดยเฉพาะถ้าเป็นนักศึกษาชั้นปีหนึ่งเนี่ยเขาก็รู้สึกว่า อยากจะ มาเรียนเห็นตัวเป็นๆกับอาจารย์มากกว่าอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วเราก็เห็นว่านักศึกษาเข้าใหม่นะ เพิ่งจะตื่นเต้นนะ ว่าจะได้เป็นนักศึกษาแล้ว
อยากสัมผัสบรรยากาศของมหาลัยค่ะ
อยู่ในมหาวิทยาลัย เป็นครั้งแรกอะไรก็อยากจะเจอเพื่อนใหม่อะไรเงี้ยนะก็ คงสนใจอยากจะมาเรียนในมหาวิทยาลัยมากกว่านะครับ แล้วก็จะมีข้อจำกัดบางประการเวลาเรียนออนไลน์เนี่ยเพราะนักศึกษาที่ จำนวนไม่น้อยเหมือนกันนะที่ฐานะทางบ้านไม่ค่อยดีเนี่ยก็จะไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มี Wi-Fi อะไรเงี้ยอันนี้ก็จะขัดข้องอยู่นะครับ
ค่ะ
เรามหาวิทยาลัยก็เลยตัดสินใจ ที่จะจัดการเรียนการสอนแบบปกตินะ
ค่ะ
ภายใต้สถานการณ์ แพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ย การระบาดของไวรัส โควิด -19 เนี่ยแล้วก็ในโลกวันนี้ก็ยังน่ากลัวนะ เพราะว่าทั้งโลกตอนนี้ก็มีคนติดเชื้อที่ตรวจพบแล้วนะ
ค่ะ
15 ล้านเศษก็คงจะมีที่ไม่ได้ตรวจอีกเยอะแหละครับ ในจำนวนของคนที่ติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย 600,000 เศษนะครับ ที่มากที่สุดเนี่ยถ้าทั้งทวีปเลยที่ลาตินอเมริกา อันดับหนึ่งเลยแต่ถ้าเอาเฉพาะประเทศเนี่ยก็คือประเทศอเมริกาละที่ติดเชื้อมากสุด2ล้านตอนนี้ก็4ล้านไปละ4ล้านคนไปละแล้วก็
ค่ะ
เสียชีวิตไป 140,000 กว่าคนละแล้วเขาก็คาดหมายว่าประมาณสักเดือนกรกฎาคมเดือนสิงหาเนี่ยน่าจะ คนอเมริกันน่าจะเสียชีวิตจาก โควิด -19 เนี่ยอาจจะประมาณถึง 157,000
ค่ะ
ก็จะถ้าเป็นประเทศเดียวสูงที่สุดในโลก ที่ติดเชื้ออันดับ2ก็บราซิลละ2ล้านกว่าอันดับ3ก็อินเดียนะอยู่ใกล้ๆประเทศไทยเนี่ยนี่ก็ล้านกว่าคนก็หมายความว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของ
ค่ะ
ไวรัสโควิด -19 เนี่ยยังไม่สงบนิ่งนะ
ค่ะ
ยังมีอัตราการ ติดเชื้อเพิ่ม
เพิ่มขึ้น
ที่สูง
ค่ะ
แล้วก็บอกมันระบาดไปสัก180กว่าประเทศ ทั้งโลกเลยนะตอนนี้นะครับ สำหรับประเทศไทยก็ถือว่ารัฐบาลทำได้ดีมาก เพราะว่าเรามีผู้ติดเชื้อสะสมถึงวันนี้ประมาณ 3,255 คน
ค่ะ
เสียชีวิต 58 คนแล้วก็ยังอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ย ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกที่กลับมาจากต่างประเทศนะ
ค่ะ
กลับมาแล้วติดเชื้อมาก็รัฐบาลเขาก็มี state quarantine อย่างเงี้ยมีการกักกันตัวแต่ตอนนี้ก็อยู่ในโรงพยาบาลยัง ได้รับการดูแลอยู่ในโรงพยาบาลประมาณสัก92 คนนะครับแต่ว่าการติดเชื้อในประเทศไทยตอนนี้จากการสัมผัสคนในประเทศไม่มีละ50 กว่าวันละ
ค่ะ
ก็ถือว่าเราทำได้ดีมากทีเดียวแต่ก็ต้องไม่ประมาท อย่างเวลักเนี่ยเราเปิดการเรียนการสอนมาตั้งแต่วันที่ 13 กรกฎาคม
13 กรกฎาคมค่ะ
2563 นี่นะครับเราก็พยายามจะจัดการเรียนการสอนให้กระจายกันนะฮะก็เลยแทนที่จะเรียนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตอนนี้เรียนอาทิตย์ละ7 วัน
จันทร์ถึงอาทิตย์กันเลยทีเดียว
จันทร์ถึงอาทิตย์เลย เพื่อที่จะได้ใช้ห้องให้พอนะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนเย็นบางทีก็ถึง2 ทุ่ม 3 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็แต่ว่าเด็กปีหนึ่งเราก็พยายามจะให้เรียนวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ
ค่ะ
พยายามจัดดูแลกัน ที่จะ ให้ เด็กใหม่ก็ให้กระทบน้อยหน่อย
ค่ะ
รุ่นพี่ๆก็ยอมเดือดร้อนหน่อย ก็เพราะว่าคุ้นชินกับมหาวิทยาลัยแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของการ ดูแลการจัดการเรียนการสอนของมหาวิทยาลัยนะครับ นอกจากนี้ครับเราก็ยังมีการดูแลพิเศษ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับเด็กที่ มีผลการเรียนแรกเข้าอ่ะนะก็ผลการเรียนอ่อนหน่อยอะไรเงี้ยคือปกติเนี่ยตามหลักสูตรเขาก็พยายามจะดูแลนะว่าหลักสูตรเนี่ยถ้าจะเรียนแล้วไม่ตกอ่ะเรียนแล้วจบตามกำหนดเวลาเนี่ยตามหลักเช่นหลักสูตร4 ปีก็จบ4 ปีหลักสูตร5 ปีก็จบ5 ปีหลักสูตร6 ปีก็จบ6 ปี อย่างเงี้ย ผลการเรียนของเด็กต้องเป็นอย่างไรนะครับโดยปกติถ้าเป็นวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพก็จะไม่ค่อยมีปัญหาละเพราะเด็กเก่งๆแย่งกันเข้ามาเรียนเยอะเช่นแพทย์เนี่ยก็คะแนนเฉลี่ยเด็กจาก 3.7 กว่านะ
ค่ะ
แล้วก็จากโรงเรียนมาตรฐานทั้งนั้นเลยก็ 3.7 กว่าเฉลี่ยก็หมายว่า สูงๆก็ 3.8.9 อะไรแบบนั้นนะครับ
เกือบ 4เลยนะคะ
หรือว่า สัตวแพทย์ ทันตแพทย์
ค่ะ
หรือเภสัชเงี้ย เด็กก็จะคะแนนสูงมากที่เข้ามาเรียนเพราะงั้นเด็กเหล่านี้ก็จะไม่มีปัญหาหรอกเรื่องของการเรียนนะเพราะพื้นฐานเขาดีหรือว่าเทคนิคการแพทย์ปีนี้ก็คะแนนเฉลี่ยสูงมาก
ค่ะ
3.5 กว่านะครับ พยาบาลนะก็คะแนนเฉลี่ยสูงนะฮะ รวมทั้งสาธารณสุขนะครับ
ค่ะ
ปีนี้ในทางวิทยาศาสตร์สุขภาพเราก็ถือว่า ทุกหลักสูตรนะ รับนักศึกษาได้ หนึ่งตามเป้าหรือว่ามากกว่าเป้า
มากกว่าเป้าด้วยค่ะ
แล้วก็คุณภาพสูงเพราะงั้นปัญหาเรื่องเรียนก็จะไม่มีนะเพราะเด็กคุณภาพดี ก็จะมีบ้างนะที่ จะมีสาขาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีหรือสาขาสังคมศาสตร์นะที่ บางรอบเนี่ยเขากำหนดคะแนนขั้นต่ำไม่ได้นะเพราะตามเกณฑ์ของทปอเนี่ย
ค่ะ
โดยเฉพาะรอบ4เนี่ยกำหนดไม่ได้เป็นเรื่อง ที่เราจะบอกว่าเราจะรับเท่าไหร่แล้วก็ทางทปอเขาคัดมาให้อะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะมีเด็กที่ อ่อนกว่าเกณฑ์ของเราหน่อยนะที่เข้ามานะครับ แต่จากปี ที่แล้วเนี่ยปีการศึกษา 2562 เนี่ยเราก็ได้มีการทดลองดูแลนักศึกษาอย่างใกล้ชิดนะ
ค่ะ
เด็กที่มีผลการเรียนแรกเข้าเนี่ยค่อนข้างจะอ่อนเราก็ จัดเป็น กลุ่มได้รับการดูแลใกล้ชิดมีอาจารย์ที่ปรึกษาดูแลใกล้ชิดนะครับติดตามผลการเรียนนะครับตลอดเวลาก็ปรากฏว่าได้ผลดี
ค่ะ
นะเด็กก็สามารถที่จะนักศึกษาสามารถที่จะเอาเรียนผ่านตามเกณฑ์ได้นะครับมีจำนวนน้อยมากทีเดียวที่มีคะแนนต่ำกว่า2เนี่ยก็ประมาณสัก 4% ของเด็กแรกเข้าก็เทียบจากปีที่แล้ว
ค่ะ
10% ก็ลดลงเยอะ นะฮะแล้วเด็กที่ drop out ไปนะเมื่อปีที่แล้วเนี่ย 1.5% นะปี 62 นี่ก็แค่ปีที่แล้วหมายถึงปี 61 นะ
ค่ะ
แล้วก็ปี 62 เนี่ย ก็ drop out ไปแค่ 0.8% นะไม่กี่คนนะครับ
0.8% ค่ะ
ก็จากการดูแลใกล้ชิดเนี่ยก็ทำให้ได้ผลดีปีนี้ปี 63 เนี่ยเราก็ขยายเลย ตอนนี้ดูทุกหลักสูตรที่เด็กอ่อนนะ
ค่ะ
เด็กไม่อ่อนเขาก็ดูแลแต่ว่าของเขาดูแลให้มีความอบอุ่นดูให้เก่งขึ้นไปอีกนะครับดูแลใกล้ชิดเพื่อให้เด็กเรียนเก่งขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้า เด็กอ่อนเราก็จะดูแลกันตั้งแต่ วันแรกที่เข้ามาเลยนะครับเขาก็จะจัด กลุ่มอาจารย์ที่ปรึกษาคอยดูแลตั้งแต่เรื่องการลงทะเบียนเรียน
ค่ะ
การไปเรียนเป็นอย่างไรนะครับ
ก็คือไกด์ให้ทั้งหมดเลย
แล้วอาจารย์ก็จะ ติดตามทุกสัปดาห์
ค่ะ
เชิญมาพบทุกสัปดาห์ว่าไปเรียนแล้วเป็นยังไงบ้าง นอกจากนี้ ประสบการณ์ของเราก็พบว่าการดูแลนักศึกษาโดยการ ให้เพื่อนดูแลเพื่อนดีนะคุณปราศัย
ค่ะอาจารย์คะ
นะเพราะเด็กเนี่ยเขาชอบอยู่กับเพื่อนๆเขา
จะคุยกันถูกคอค่ะอาจารย์ค่ะ
นะคุยกับเพื่อนๆแล้วก็เปิดอกเปิดใจกับเพื่อนๆได้ดีกว่า
ค่ะ
กับครูคุยกับครูอาจารย์เลยนะบางทีนะ
อาจจะเกรงๆค่ะอาจารย์ค่ะ
อะไรอย่างนั้นนะครับก็เราก็เลยจัดตั้งเป็นกลุ่มเพื่อนอาทรเพื่อน
ค่ะ
นะสักกลุ่มละ15 คน 20 คนให้เขาใกล้ชิดกันและเป็นเด็กที่กลุ่มเรียนด้วยกันนะหมายก็เรียนวิชาเดียวกันเวลาทำกิจกรรมต่างๆก็ทำด้วยกัน
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยกลุ่มแบบนี้ก็เราก็บอกว่าถ้าคนไหน เรียนแล้วก็ไม่เข้าใจนะก็ลองถามเพื่อนที่เรียนแล้วเข้าใจดีเพราะบางคนที่เรียนเก่งนะบางคนเด็กบางคนชอบนะชอบวิชานี้ก็จะเรียนได้ดีอย่างเงี้ยนะครับก็จะได้ติวเพื่อนหน่อย
ค่ะ ค่ะ
นะหรือว่าจะไปไหนไปด้วยกันไปเรียนก็ไปด้วยกันนะ ถ้าใครยังไม่ตื่นก็ปลุกนะอะไรเงี้ย
ปลุกกันชวนกันไปเรียนค่ะ
จะได้ไม่มีใครไปเรียนสายอะไรเงี้ยนะครับก็ปีที่แล้วเราทำมาได้ผลดี
ค่ะ
ปีนี้เราก็เลยพยายามจะขยายไปทุกหลักสูตรเลยเฉพาะกลุ่มที่หลักสูตรที่มีเด็กอ่อนปนเข้ามานะฮะ
ค่ะ
เราก็จะดูแลใกล้ๆชิด ก็เดี๋ยวว่าเราก็จะดูตั้งแต่การสอบกลางเทอมนะ เพราะระบบ UKPCF ที่เราใช้ในการเรียนการสอนเนี่ย
ค่ะ
เราปฏิรูปการเรียนการสอนเนี่ยสอนไปทุกหัวข้อเราสอนห้องเล็ก
ค่ะ
สอนห้องเล็กแล้วก็อาจารย์จะ จำนักศึกษาได้ทุกคนนะตอนนี้นะใครเป็นยังไงดูผลการทดสอบหมายถึงหมดหัวข้ออาจารย์ก็ทดสอบอะไรเงี้ยมีควิสระหว่างเรียนเขาเรียก
ค่ะ
formative assessment
ค่ะ
เป็นการประเมินผลการเรียนการสอนทุกระยะเพื่อให้อาจารย์รู้ว่าเด็กคนไหนไม่เข้าใจเด็กคนไหนเรียนอ่อนไหมจะได้ปรับปรุงแก้ไข
ตามทันหรือเปล่า
อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เราเปลี่ยนโดยสิ้นเชิงจากระบบเก่าเราเรียกว่าการปฏิรูปการเรียนการสอนระบบ
ค่ะ
UKPCF เรานะครับ
ค่ะ
ที่อาจารย์เราก็ตอนนี้มีทักษะมีความเชี่ยวชาญเพราะว่าได้รับประกาศบัตรมืออาชีพนะ จากประเทศอังกฤษโดยตรง ตอนนี้168 คนแล้ว
168 คนแล้วค่ะ
ภายในสิ้นปีนี้เราก็น่าจะได้ไม่ต่ำกว่าสัก
200
200 คนนะขึ้นไปนะ
ต่ำๆนะคะอาจารย์ค่ะต่ำๆ 200 ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ อาจารย์เราตอนนี้ก็พัฒนาเรื่องการเรียนการสอนพัฒนาตัวเองมากนะตอนนี้น่าตื่นเต้นน่ายินดีเพราะว่าเรื่องของ
ค่ะ
UKPCF เนี่ยอาจารย์หลายสำนักวิชาเนี่ยประกาศเลยนะว่า 100% นะอาจารย์ทุกคนต้องได้ประกาศนียบัตรนะ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นที่น่ายินดีว่าอาจารย์ มีความตื่นตัวในการพัฒนาการเรียนการสอนมากแล้วก็จะมีผลดีกับเด็ก
ค่ะ
บางสำนักวิชานะครับ ปีที่แล้วเนี่ย มีอาจารย์ที่ สอนเด็กแล้วเนี่ยเด็กประเมินนะคะแนนเฉลี่ยเนี่ย 4.5 ขึ้นไปก็หมายคะแนนเต็ม 5 นะ
ค่ะ
4.5 ถึง 5 เนี่ยเราถือว่าเยี่ยมยอดเยี่ยม ผลการสอนยอดเยี่ยมนะได้ 93% มากขนาดนั้น
ค่ะ สูงมากค่ะ
แล้วที่ได้คะแนน ประเมิน4ถึง 4.5 เนี่ยแค่ 7% อะไรเงี้ยอันนี้ก็ถือว่าอาจารย์ของเราเนี่ยครับเรื่องการ สอนอยู่นี้ยอดเยี่ยมจริงๆนะแล้วอาจารย์ก็มุ่งมั่นในการพัฒนาการเรียนการสอนแล้วก็ดูแลเอาใจใส่นักศึกษานะฮะแล้วก็ทำให้นักศึกษาประเมินดีนะ
ค่ะ
อาจารย์สอนดีอาจารย์นักศึกษาเขาก็ประเมินมาดีใช่ไหมฮะอันนี้ก็หมายถึงการเรียนการสอนเราไม่ห่วงแล้วตอนนี้เรามีระบบการเรียนการสอนมาตรฐานเป็นสากลที่เรียกว่า UKPSF
ค่ะ หมายความว่าให้อาจารย์ไปฝึกอบรมมาแต่มาวัดผลที่ตัวนักศึกษาถูกไหมคะอาจารย์คะ
เราจะดูว่าอาจารย์เนี่ยมีความรู้แล้วสอนตามนั้นหรือเปล่า <laughs> นะบางคนไปอบรมมาแล้วถึงเวลาสอนเหมือนเดิม
ค่ะ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็อาจจะมีน้อยนะ
ค่ะ
อาจจะมีน้อยแต่ว่าเราก็พยายามบอกอาจารย์ว่า ต้องพยายามพัฒนาการสอนตามกรอบนะก็เราก็จะได้มาตรฐานแล้วเด็กเราจะได้ประโยชน์มากๆอะไรเงี้ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะติดตามอย่างใกล้ชิดเรื่องของการดูแลนักศึกษานะในเรื่องของชีวิตของการเรียนแต่เราก็ดูไปถึง
ค่ะ
ความเป็นอยู่ด้วยนะ
ค่ะ
อย่างตอนนี้ช่วงนี้ทุกเย็นผมก็จะไปแวะที่หอพักนักศึกษา ว่าเป็นไงเรียบร้อยดีไหมอะไรเงี้ย
ค่ะ
ไปถามไถ่ พวก เจ้าหน้าที่นะที่เป็นที่ปรึกษานักศึกษาหอพัก ว่าเป็นยังไงอะไรต่างๆนะครับถ้าหอพักในมหาวิทยาลัยตอนนี้ก็ ระบบความปลอดภัยแล้วก็มิดชิด
ค่ะ
นะเพราะว่าเรามีรั้วรอบขอบชิดหมดละรั้วก็ทั้งหมดก็มีอยู่4ประตูนะฮะแล้วก็พอ ถึงเวลาเนี่ย เขาก็3 ทุ่มเขาจะปิดประตูหมดเลย
ค่ะ
ประตูหลักเนี่ยเขาเรียกป้อมใหญ่ <laughs> ป้อมใหญ่นี่เราก็เปิด24
ค่ะ
ชั่วโมงนะแต่พอนักศึกษาหลังเที่ยงคืนเนี่ยใครจะเข้าออกต้องมีใบขออนุญาตพิเศษ
ค่ะ
นะไม่งั้นเข้าออกไม่ได้นะ
ค่ะ
ก็เราก็กำหนดนักศึกษาเข้าออกได้สักไม่เกินเที่ยงคืนนะฮะ
ค่ะ
โดยเฉพาะพวกบางทีรุ่นพี่เขาไปทำโปรเจกต์ไปทำโครงการไปทำงานอะไรกันบ้างแล้วก็เราก็ออกเที่ยงคืนก็แล้วกันถ้าใครมีความจำเป็นต้องอยู่ ดึกกว่านั้นต้องมีใบขออนุญาต
ค่ะ
นะไม่งั้นไม่ได้เข้านะเข้าไม่ได้นะ ต้องไปหาที่นอนกันใหม่เชียวอะไรเงี้ยนะครับ ก็เราพยายามดูเรื่องความปลอดภัยเพราะฉะนั้นประตูเข้าหอพักเนี่ยพอ3
ค่ะ
ทุ่มรถไฟฟ้าหยุดวิ่งแล้วก็ปิดหมดแล้วสี่ประตูเล็กอ่ะ
ค่ะ
เหลือแต่ป้อมประตูใหญ่เท่านั้นเองก็จะตรวจง่าย
ค่ะ
นะก็ เพราะงั้นก็จะมีความเคร่งครัดในการดูแลคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องห่วงนะฮะเพราะว่าทางครูบาอาจารย์เราผู้บริหารเราก็ใจใส่ติดตาม ไปดูความเรียบร้อยอยู่เสมอนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับเรื่องห้องเรียนนี่ก็
ค่ะ
ให้ความมั่นใจเลยครับว่ามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ตอนนี้ปรับปรุงมาตรฐานห้องเรียนระดับสากลเลย
ค่ะ
เราถือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกการเรียนการสอนห้องเรียนสวยนะครับโต๊ะเก้าอี้นั่งสบายอย่างนี้นะครับก็
น้องๆชมมาว่าแอร์เย็นมากค่ะอาจารย์ค่ะ
อาจจะเย็นเดี๋ยวไปบอกให้เพิ่มอุณหภูมิหน่อยนึง <laughs> คืออาจจะเป็นเพราะจำนวนนักศึกษาน้อยไง
ค่ะ
นะเราลดจำนวนนักศึกษาลงนะแล้วก็อาจจะไม่ได้ปรับอุณหภูมินะคืออุณหภูมิเท่ากันถ้าจำนวนคนน้อยมันจะเย็น
ค่ะ น้อยลงก็จะหนาวขึ้นค่ะ
ถ้าจำนวนคนมากขึ้นมันก็จะอุ่นอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
อาจจะต้องไปบอกเขาหน่อยว่าอาจจะต้องทำให้อุณหภูมิเพิ่มอีกนิดหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับก็ เพราะฉะนั้น ห้องเรียนเราก็เป็นห้อง Smart Classroom
ค่ะ
72 ห้องนี่เป็นห้องเรียนอย่างดีปรับปรุงใหม่ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็นักศึกษาเนี่ยก็จะมีที่นั่งพักระหว่างรอเรียนนะถ้าอาคารสถาปัตย์เนี่ยมีห้องเรียนอยู่40
ค่ะ
ห้องนี่ก็มีห้องโถงกลางใหญ่จ้ะนะครับมีที่นั่งพักเรียบร้อยนะแล้วก็ส่วนอาคารเรียนรวม4หลังก็ ชั้นหนึ่งเนี่ยก็เป็นบริเวณที่นักศึกษาสามารถนั่งพักผ่อนหรือว่าทำกิจกรรมหรือว่า อ่านหนังสืออะไรก็ได้นะครับก็สะดวกเรียบร้อยสวยงามหมดนะครับ
ค่ะ
ตกแต่งคุณภาพดีห้องน้ำสวยหมดนะฮะ
สวยทุกอย่างเลยค่ะตึกนั้น
ห้อง เด็กมาตื่นเต้นโอ้ยทำไมห้องน้ำสวยจังที่นี่
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย ไม่เคยใช้ห้องน้ำสวยขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อันนี้เราพยายามจะสร้างสิ่งแวดล้อมชีวิตที่ดี
ค่ะ
ให้นักศึกษาว่าเวลามาเรียนเนี่ย อาจารย์ก็สอนเก่งอาจารย์ก็สอนดีห้องเรียนก็ดี
ค่ะ
นะสิ่งแวดล้อมอื่นรอบๆก็ดีนะเวลาเรียนเหนื่อยๆไปก็มีสวนเวลักอีกนะครับไปเดินพักผ่อนได้ เมื่อเช้าผมไปเดินออกกำลังกายตอนเช้าตรวจงานไปด้วยเนี่ยก็จะพบนักศึกษาจำนวนไม่น้อยเหมือนกันมาออกกำลังกายตอนเช้าปลายปีนี้อุทยานพฤกษศาสตร์เราก็
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมีพื้นที่เป็นป่านะอันนี้นะต้นไม้ใหญ่นะว่ากันเถอะ
ค่ะ
นะก็เราก็จะปรับปรุงเส้นทางโดยรอบอ่างเสร็จนะครับนะซึ่งก็จะทำให้คนที่ชอบเดินเรียกว่าเดินอยู่ในป่าอะไรเงี้ยมีบรรยากาศอีกแบบนึงนะ
ค่ะ
เดินในสวนก็ได้เดินในป่าก็ได้อะไรเงี้ยนะครับก็สิ่งแวดล้อมดีเพราะงั้นไม่มีมลพิษนะ PM 2.
มาไม่ถึงเราเลยค่ะ 2.5
มาไม่ถึง 2.5 ไม่มีเลยที่นี่ก็ บรรยากาศดีเพราะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยส่งลูกมาเรียนแล้วไม่ต้องห่วงนะลูกจะ มีสุขภาพไม่ดี
ค่ะ
นะกลัวว่าเดี๋ยวลูกจะแพ้ฝุ่นพงฝุ่นพิษอะไรเงี้ยมันไม่ต้องไปห่วงนะแล้วมหาวิทยาลัยนี่ก็สวยงาม
ค่ะ
มีบริเวณกว้างแล้วก็สวยงามมากทีเดียว เพราะฉะนั้นก็เราดูแลดีแล้วก็ นักศึกษาที่อยู่หลักสูตรวิทยาศาสตร์สุขภาพหลักสูตรวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีก็มีห้องแลบห้องปฏิบัติการพร้อม
ค่ะ
ทันสมัยหมดนะครับเพราะงั้น ก็เรียนยืนยันว่า มหาวิทยาลัยเราลงทุนเรื่องพวกนี้มากเพราะเราตั้งใจว่า เราจะ ผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพมีขีดความสามารถในการแข่งขันสูง
ค่ะ
โดยเฉพาะยุค post covid เนี่ย ช่วงโควิดเขาบอกโอ้โหโลกมันเปลี่ยนแปลงไปมาก เรียนจบไปแล้วเนี่ยจะไปรับมือกับการเปลี่ยนแปลงไหวไหมเพราะงั้นอาจารย์เราก็ต้องปรับตัวการเรียนการสอน ตอนนี้ก็เรื่องหลักสูตรต่างๆก็อาจารย์ก็ต้องคุยกันมาก ว่าจะต้องปรับยังไง
ค่ะ
เพื่อให้นักศึกษาของเราเนี่ย <coughs> มีความรู้แล้วก็ สำเร็จการศึกษาไปแล้วเนี่ยสามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงได้ครับ
ค่ะอาจารย์คะน้องๆหลายคนเนี่ยทราบแล้วว่าทางมหาวิทยาลัยเรามีหลักสูตรที่เป็นนานาชาติเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยแล้วหลักสูตรที่เรียนเป็นภาษาไทยเนี่ยเราได้มีการดูแลในเรื่องภาษาอังกฤษด้วยไหมคะอาจารย์คะ
คุณฟ้าใสและท่านผู้ชมครับโลกใบนี้นะภาษาอังกฤษมันไม่ใช่ของประเทศอังกฤษ
ค่ะ ค่ะ
ภาษาอังกฤษไม่ใช่ของประเทศอเมริกาแต่มันเป็นภาษาสากล
ค่ะ
เขาใช้กันทั้งโลก เพราะฉะนั้นก็แล้วก็เรื่องของวิชาการนะ
ค่ะ
ที่มันเป็นตำรับตำราเป็นงานวิจัยเนี่ยทั้งหลายแหล่เนี่ยมันถูกบันทึกเป็นภาษาอังกฤษไว้สัก 80% ของโลก
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นก็ถ้าหากว่าใครมีความรู้ใน เรื่องภาษาอังกฤษนะถ้าจะเดินทางไปที่ไหนทั่วโลกก็ได้เปรียบ
ค่ะ
นะถ้าจะไปทำงานไปประชุมอบรมกับใครก็ไม่อายใครฟังเขาพูดรู้เรื่องไม่ต้องรอล่ามนะครับหรือจะค้นคว้าทางวิชาการเองก็สามารถ
ค่ะ
ศึกษาค้นคว้าได้โดยตรงเพราะว่าอย่างที่บอกฮะมันมีความรู้ที่บันทึกไว้เป็นภาษาอังกฤษ 80% นะ
ค่ะ
ที่เราสามารถค้นคว้าได้จากอินเทอร์เน็ต นะเพราะงั้นถ้าภาษาอังกฤษดีเนี่ยก็เราช่วยตัวเองได้มากทีเดียวทีนี้นักศึกษาของเราเนี่ยกลุ่มหนึ่งก็พื้นฐานภาษาอังกฤษใช้ได้นะ
ค่ะ
เด็กที่มีพื้นฐานก็เรียนดีๆเนี่ยภาษาอังกฤษก็ใช้ได้ก็มีปัญหาเหมือนกันนะเด็กที่กลุ่มอาจจะพื้นฐานการเรียนไม่สูงมากนักนะ
ค่ะ
แต่ว่าโดยเฉลี่ยปีนี้นักศึกษาเราเนี่ยเข้ามาเนี่ยก็คะแนนเฉลี่ยก็ 3.11 นะ
ค่ะ
ที่ต่ำกว่าเฉลี่ยก็จะมีไม่มากเท่าไหร่นะครับแต่ก็ยังอาจจะเป็น กลุ่มของเด็กที่ไม่ค่อยชอบภาษาอังกฤษนะคุณภาษา
ค่ะ
แล้วท่าน
ยาขมเลยค่ะอาจารย์ค่ะ
คล้ายๆเป็นยาขมอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าก็อยากจะให้รู้ให้เข้าใจว่ามันมีประโยชน์จริงๆภาษาเนี่ยไม่ใช่เรื่องความเป็นอัจฉริยะนะ
<laughs> ค่ะ
คือแค่เราสนใจอย่างคุณฟ้าใสเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเดินทางไปอยู่จีนสักปีไปอยู่เวียดนามสักปีนี่ก็กลับมาก็พูดปลอแล้ว
ค่ะ
คือภาษาเป็นเรื่องธรรมชาติอะสื่อสารกันได้นะครับ
มันคือทักษะที่ฝึกกันได้ค่ะ
เพียงแต่ให้เราสนใจหน่อยอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้านักศึกษาเนี่ยอย่าไปรังเกียจอย่าไปกลัวนะเหมือนสมัยก่อนบอกว่าพวกชาวเขานี่นะ หนังสือก็ไม่ได้เรียนทำไมพูดภาษาอังกฤษได้อ้าวเขาบอกพวกมิชชันนารีไงไปเผยแพร่ศาสนาพวกชาวเขานะ
ค่ะเขาเผยแพร่เป็นภาษาอังกฤษ
พวกชาวเขา ก็เขาพูดภาษาชาวเขาไม่เป็นนะ
เขาก็เรียนรู้กัน ค่ะ
เขาเข้ามาก็พูดภาษาอังกฤษเป็นนะครับก็ปรากฏว่า ชาวเขาเปลี่ยนศาสนาเลยเห็นไหมครับ รู้เข้าใจถึงขนาดเปลี่ยนศาสนานะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนักศึกษาก็อย่าไปทำใจต่อต้านนะครับแล้วของเราเนี่ย สำนักพหุภาษาสมัยก่อนเป็นสถาบันภาษาก็เปลี่ยนเป็นสำนักพหุภาษาเนี่ย
ค่ะ
ก็ ตอนนี้มีอาจารย์คนไทยคนเดียวนะที่สอนภาษาอังกฤษ
ค่ะ
นอกนั้นอาจารย์ต่างชาติหมดเลยเพราะงั้นถ้านักศึกษาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เนี่ยก็คุยกับอาจารย์ไม่รู้เรื่องอยู่แล้วนะครับเพราะอาจารย์ก็จะไม่พูดภาษาไทยด้วย
เป็นเหมือนการบังคับให้ใช้ในชีวิตประจำวันไปเลย
นะเขา ก็จะพูดแต่ภาษาอังกฤษเพราะเขาเป็นคนต่างชาตินะ
ค่ะ
แต่นี้ถ้านักศึกษาคุ้นเคยไปสักพักนักศึกษาก็จะเก่งขึ้นนะครับเอาใจใส่มากขึ้นแต่เราก็อย่าไปเรียนภาษาอังกฤษเฉพาะในชั่วโมงเรียนต้องค้นคว้าเองด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
รู้จักฟังพอดแคสต์อะไรเงี้ยนะ รู้จักค้นคว้าภาษาอังกฤษด้วยตัวเองนะเพราะว่าวันนี้ใครอยากจะฟังภาษาอังกฤษเนี่ยมันฟังข่าวเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะเปิดจากมือถือก็ฟังได้หมดอะไรเงี้ยนะมันง่ายไม่เหมือนสมัยก่อนยากมากจะต้องไปหาเทปมาไปหาทรานซิสเตอร์มาต้องหิ้วกันไป
ค่ะ การเข้าถึงสื่อมันง่ายขึ้นแล้วค่ะ
ยากตอนนี้มันแค่มีมือถือนะใส่หูฟังเข้าไปหน่อยก็เรียบร้อยเลยนะเดินไปว่างๆเนี่ยฟังไปนะก็จะมีทักษะการฟังให้เข้าใจง่ายอะไรเงี้ยนะครับเพราะงั้นถ้านักศึกษาตื่นตัวหน่อยผมก็เด็กบ้านนอกนะคุณวาสาย
ค่ะ ค่ะ
บ้านนอกบ้านนอกนะครับใช่ไหม
ต้องมีย้ำคำด้วยนะ
ต้องให้นักศึกษารู้นะครับว่าแต่ว่า ผมก็สอนหลักสูตรอินเตอร์มา30 ปีแล้วนะเดินทางมาทั่วโลกแล้ว นะก็ ไม่ได้เห็นมีปัญหาว่าจะต้องหนึ่งทางวิชาการแล้วก็ไม่มีปัญหา เราจะศึกษาค้นคว้าเราก็ ทำได้ด้วยตัวเองสองจะติดต่อได้ใครเราก็ทำได้แล้วก็เด็กบ้านนอก เห็นไหมฮะไม่ต้องเป็นเด็กเมืองกรุง เราก็ใช้ได้ มันก็ขึ้นอยู่กับเราสนใจไหมนะ
ค่ะ
ถ้าเราสนใจมันก็ทำได้หมดเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่เหมือนกันบอกลูกอย่าไปกลัวอย่าไปรังเกียจภาษาอังกฤษมันดีมันได้เปรียบไปทำงานจะได้จะเผลอๆเงินเดือนดีกว่าด้วยนะเขาจะบอกเลยว่าไปสมัครงานเนี่ยใครพูดภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะ
ค่ะ
ได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษอะไรเงี้ย
ค่ะ
มันเป็นประโยชน์ทั้งนั้นนะแล้วก็มหาวิทยาลัยเวลักษ์เนี่ยก็ กำหนดไว้เลยนะเดิมหลักสูตรเนี่ยให้เรียนภาษาอังกฤษปีเดียวนะตอนนี้ให้เรียน2 ปีนะเด็กเข้าใหม่เนี่ยเสร็จแล้วพอปี2เนี่ยทุกวิชาจะต้องสอนภาษาอังกฤษ
ค่ะ 25% ค่ะ
25% พอขึ้นปี3ปี4ต้องสอน 50% นี่หลักสูตรภาษาไทยนะ
ค่ะ
ไม่พูดถึงหลักสูตรนานาชาตินะหลักสูตรนานาชาติเนี่ย 100% หมด
ค่ะ
อันนี้ก็ หลักสูตรภาษาไทยก็เราก็เน้นให้นักศึกษาต้องสนใจภาษาอังกฤษมากขึ้น เพื่อประโยชน์ของนักศึกษาเองแหละ
ค่ะ
แล้วมันจะต่างกับที่อื่นจบเป็นบัณฑิตจาก มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์แล้วเป็นยังไงความรู้ก็รับประกันว่าเราไม่ด้อยกว่าคนอื่นหรอกเพราะว่าระบบการเรียนการสอนแบบ UKPCF เนี่ยที่เป็นระบบที่เสริมทักษะการคิดวิเคราะห์สังเคราะห์เด็กเราจะเก่งนะอันนี้เราก็ดีกว่าคนอื่นอยู่ละ
ค่ะ
มีแห่งเดียวในประเทศไทยนะ ที่ใช้ระบบการเรียนการสอนนี้ทั้ง
100% เลย
เขาเรียกทั้งระบบนะ
ค่ะ
100% แต่ขณะเดียวกันภาษาอังกฤษจะดีกว่าอีก
ค่ะ
ภาษาอังกฤษเพราะว่า ในมหาวิทยาลัยไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำอะไรยังไงก็ตามระบบของเราเนี่ยนะจบเป็นบัณฑิตมาเนี่ยใช้ภาษาอังกฤษได้ก็ไม่น่าจะเกินสัก 10% นะครับถ้าไปตรวจสอบดูเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ ถึงจะเก่งอะไรยังไงบางทีก็ แต่ว่าภาษาอังกฤษพูดไม่ได้ อ่านได้อะไรอย่างนี้นะครับเพราะงั้นมันต้องทั้งอ่านได้นะครับมันต้องพูดได้ฟังได้อะไรเงี้ยนะครับต้องสื่อสารได้ด้วยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เราให้ความสำคัญมากเพราะฉะนั้นผู้ปกครองที่
ค่ะ ต้องสื่อสารได้ด้วย ค่ะ
ตัดสินใจส่งลูกหลานมาเรียนที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เนี่ยไม่ รับประกันว่า จะไม่ผิดหวังนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เราจะดูแลลูกหลานของท่านเหมือนลูกหลานของเรา
ค่ะ
เราต้องการให้ลูกหลานของท่านเป็น บัณฑิตที่มีคุณภาพแล้วก็ โดยเฉพาะยิ่งนะครับ บางท่านอาจจะรู้สึกว่าลูกหลานท่านบางท่านก็จะรู้นะว่าอ่อนๆหน่อยนะแต่ว่าเราจะดูแลใกล้ชิด
ค่ะ
นะก็จะให้พยายามให้ลูกหลานท่านนะครับเป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพให้ได้
ค่ะ
แต่ก็ต้องเข้าใจนะครับว่าความรู้เนี่ยมันไม่ได้มาด้วยความขี้เกียจ ขี้เกียจมันไม่มีหรอกครับความรู้คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องเข้าใจนะจะให้ลูกมีความรู้ก็ลูกก็ต้องขยันต้องฝึกและนอกจากนี้เราบอกไม่ได้ให้เด็กแบบเป็นเด็กเก่งอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
เราบอกต้องเป็นคนดีด้วยนะ แล้วเราก็มีหลักนิยมที่เราปลูกฝังนะคือหนึ่งก็คือกตัญญูสองรู้วินัยสามใจอาสาสี่พัฒนาภาวะผู้นำ
ค่ะ ค่ะ
กตัญญูก็ต้องกตัญญูกับคุณพ่อคุณแม่กตัญญูต่อผู้มีพระคุณกตัญญูต่อสถาบันการศึกษากตัญญูต่อแผ่นดินนะเป็นหนี้แผ่นดินนะครับ
ค่ะ สำคัญมากเรื่องนี้ค่ะ
พอ สำเร็จการศึกษาไปแล้วก็ต้องไปใช้หนี้แผ่นดินต้องทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติของเรานะครับ รู้วินัยเนี่ยก็ต้องเป็นคนตรงต่อเวลาแล้วก็เคารพกฎระเบียบกฎหมายของสังคม
ค่ะ
นะครับอย่าทำตัวเป็น คนที่ เขาเรียกว่านอกกฎหมายอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ไม่เคารพกฎระเบียบจะไปอยู่กับคนอื่นเขาได้ไงนะครับสำคัญง่ายๆก็ต้องตรงเวลา
ค่ะ
นะใจอาสานี่ก็หมายถึงวันนี้พูดกันเยอะมากจิตอาสานะ
จิตอาสาค่ะ
ในหลวงรัชกาลที่10พระองค์ท่านก็เน้นมากถึงกับมีการจัดอบรม บุคลากรต่างๆเรื่องของจิตอาสาแล้วก็ให้มาพัฒนาทั้งนักศึกษาทั้งประชาชนกลุ่มเราต่างๆให้เป็นคนมีจิตอาสาของเราให้ความสำคัญมากอย่างเช่นเด็กก็ง่ายๆนักศึกษาก็มาช่วยกันเก็บขยะรอบๆหอพักหน่อยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มาช่วยกันเก็บวัชพืชหน่อยเนาะ
เริ่มจากเล็กๆใกล้ๆตัวค่ะ
เล็กๆแล้วบางทีเราไป เดินเที่ยวสวนเนี่ยสวนก็สวยแต่สวนมีหญ้านะ
ค่ะ
ว่างๆก็เอามาช่วยกันถอนหญ้าหน่อยอะไรเงี้ยนะครับก็นี่ก็เป็นจิตอาสานะต้องช่วยกันหรือมีกิจกรรมอะไรที่เป็นประโยชน์ของสังคมก็ออกมาช่วยกันเราจะฝึก
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายเลยเพราะว่าพัฒนาภาวะผู้นำเด็กต้องกล้าพูดกล้าแสดงออกและไอ้ระบบการเรียนการสอน
พัฒนาภาวะผู้นำค่ะ
UKPCF ของเราเนี่ย
ส่งเสริมในด้านนี้ด้วย
จะเน้นให้เด็กมีทักษะการคิดวิเคราะห์สังเคราะห์แล้วก็กล้าแสดงออกกล้าคิดนอกกรอบอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นหลักนะฮะบอกผู้ปกครองไปเลยหลักของเราหลักนิยม4ประการกตัญญูรู้วินัยใจอาสาพัฒนาภาวะผู้นำอันนี้
ค่ะ ค่ะ รู้วินัยใจอาสาและพัฒนาผู้ ค่ะ
4ปีเราก็พยายามจะหล่อหลอมให้ลูกหลานของท่านมีคุณสมบัติตามนี้ครับ
คุณผู้ชมคะแล้วก็น้องๆที่ชมอยู่ตอนนี้นะคะสิ่งหนึ่งที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์พัฒนามาโดยตลอดนะคะแล้วก็ท่านอธิการพูดอยู่เสมอนั่นก็คือเราจะดูแลบุตรหลานของท่านให้เหมือนกับเป็นบุตรหลานของเราเองดังนั้นนะคะน้องๆที่สนใจนะคะก็สามารถสมัครเข้ามาศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ได้เราจะดูแลคุณเป็นอย่างดีนะคะและในวันนี้ค่ะเวลาของเราก็หมดลงแล้วค่ะดิฉันและท่านอธิการค่ะศาสตราจารย์ดร.สมบัติธำรงธัญวงศ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ต้องขอลาไปก่อนพบกันครั้งหน้ากับรายการ Talk